ขอข้าพเจ้า ในหนังสือมาระโกบทที่16ข้อที่15องค์พระเยซูคริสต์ทรงตรัสไว้ว่าท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศพระกิตติคุณแก่มนุษย์ทุกคน พระกิตติคุณนั้นที่พระองค์ทรงสั่งให้เราออกไปเผยแพร่ประกาศคือพระกิตติคุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าตามที่เขียนไว้ในหนังสือโรมบทที่1ข้อที่16ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในพระกิตติคุณของพระคริสต์เพราะว่าพระกิตติคุณของพระคริสต์ทรงเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าถึงความรอดสำหรับทุกคนที่เชื่อคนยิวก่อนและคนต่างชาติด้วยขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงมีความปรารถนาเพื่อมนุษย์ทั้งปวงจะได้รับความรอด ความรอดจากความผิดบาปของเรา หรือพระกิตติคุณของพระคริสต์เป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าถึงความรอด พระกิตติคุณนั้นคือ องค์พระคริสต์เจ้าทรงไว้พระชนม์ตายเพื่อความผิดบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย องค์พระคริสต์เจ้าทรงไว้พระชนม์ตายเพื่อความผิดบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ถูกฝังไว้วันที่3องค์พระคริสต์เจ้าทรงเป็นขึ้นใหม่ๆจากความตายตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก พระเจ้าทรงเป็นความรัก และพระองค์ทรงมีความปรารถนาเพื่อมนุษย์ทั้งปวงจะได้รับความรอด เมื่อเราตายไปแล้วทั้งหลายมีสวรรค์ที่พระเจ้าทรงเตรียมสำหรับมนุษย์ทุกคนในสวรรค์นั้นเป็นที่เราทุกคนมีความปรารถนาที่จะอยู่และเมื่อใครอยู่สวรรค์นั้นจะอยู่ไปตลอดเลยเป็นนิจจะอยู่ที่นั่นตลอดเลยเป็นนิจ แต่มนุษย์ทุกคน เคยทำบาป ถ้าเราตายในความผิดบาปที่เราทำเพราะมีข้อกำหนดสมมติว่ามีความตายครั้งเดียวหลังจากนั้นมีการพิพากษาฉันได้ เราจะต้องพินาศตกนรกแต่พระเจ้าทรงเป็นความรักพระองค์ไม่ทรงปรารถนาเพื่อมนุษย์ผู้หนึ่งผู้ใดจะพินาศตกนรกนี่สาเหตุทำไมตายยาก เคยเห็นคนตายไหมจะใช้เวลานานๆ จึงจะตายได้ เพราะว่าอะไร พระเจ้าทรงมีความปรารถนาเพื่อมนุษย์ทุกคนจะได้รับความรอด และพระองค์ทรงใช้เราที่เรียกตัวเองว่าเป็น Christian ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เพื่อจะออกไปเผยแพร่ประกาศพระกิตติคุณนี้แก่มนุษย์ทุกคนเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดจากพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เชื่อเท่านั้น ใครที่มีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์รอดได้องค์พระคริสต์เจ้าทรงตรัสไว้ว่าในหนังสือมาระโกบทที่16ข้อที่16ผู้ที่เชื่อและรับบัพติศมา ก็จะรอด แต่ผู้ที่ไม่เชื่อจะต้องถูกลงโทษลงพระอาจนาจะต้องถูกลงโทษจะต้องตกนรก แค่เชื่อ ในพระกิตติคุณนั้น รอดได้ มนุษย์ทุกคนที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์จะได้ขึ้นสวรรค์นิรันดร์ทำไมง่ายขนาดนี้ เพราะว่าพระเจ้าทรงมีความปรารถนา เพื่อมนุษย์ทั้งปวงจะได้รับความรอดเพื่อมนุษย์ทั้งปวงจะได้ขึ้นสวรรค์ ผมเอง เมื่อ27ปีที่แล้วอยู่ในความบาป แต่เมื่อ27ปีที่แล้วในประเทศไทยนี้ในกรุงเทพนี้ผมมีความปรารถนาที่อยากจะรู้จักพระเจ้าผู้ทรงตอบคำอธิษฐานคือพระเจ้าที่เราจะขอและเราจะได้ผมแสวงหาเรื่อยๆแต่ละที่ไม่เจอเลยสุดท้ายผมมองที่ฝาถามว่าพระเจ้ามีจริงไหมขอส่งมาหาผมส่งคนมาหาผมเพื่อจะแนะนำว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใดอยู่ที่ไหนภายในหนึ่งอาทิตย์มีคนหนึ่งจากหนังสือเกี่ยวกับการอธิษฐานพอดีเลยที่พระองค์ทรงสัญญาว่าเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าทุกสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาเมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานจงเชื่อว่าได้รับสิ่งนั้นและท่านทั้งหลายจะได้มีสิ่งนั้น เมื่อ27ปีที่แล้วผมอัศจรรย์ใจกับพระคัมภีร์กับคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์ที่มีพระสัญญาเกี่ยวกับการอธิษฐานพอดีเลย เมื่อ27ปีที่แล้วผมก็มาเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ พอมาเชื่อในพระคัมภีร์เมื่อ27ปีที่แล้วอ่านหนังสือเล่มนั้นต่อไปได้อ่านถึงพระกิตติคุณของพระคริสต์และผมก็มาเชื่อในพระกิตติคุณพระคริสต์นั้น ได้รับความรอด เชื่อเท่านั้น แล้วตั้งแต่วันนั้นเมื่อ 27 ปีที่แล้วถึงวันนี้ผมมีความแน่ใจ เมื่อตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ แน่ใจได้อย่างไรเคยเห็นสวรรค์ไหมไม่เคยเห็นเคยเข้าสวรรค์ไหมยังไม่เคยเข้าแล้วมีความแน่ใจได้ไง เพราะว่าผมเชื่อว่าพระองค์พระเจ้าจะทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์และพระองค์ทรงมีพระสัญญาสำหรับชีวิตวันต่อวันที่ผมได้ตรวจไปแล้วใช้ได้ทุกวันเลย พระองค์ผู้นี้ทรงมีพระสัญญาสำหรับชีวิตหลังความตายเหมือนกันและผมก็มาเชื่อ ได้รับความรอด ถ้าอย่างนั้น ทำไมคนน้อยมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ทำไมมีคนน้อยในประเทศไทยนี้ที่มากลับใจเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์สาเหตุอะไร เพราะว่าน้อยคนในประเทศไทยที่อ้างตัวว่าเป็น Christian ส่วนมากจะเผยแพร่พระกิตติคุณเทียมเท็จ ไม่ได้เผยแพร่พระกิตติคุณของพระคริสต์ที่แค่เชื่อในองค์พระเยซูและจะได้รับความรอดเกี่ยวกับความบาปที่มนุษย์ทุกคนเคยทำและพระคริสต์ทรงไว้ประจนเพราะความผิดบาปของเราแค่นี้เองมาเชื่อและได้รับความรอด แต่ มีหลายคน มาเผยแพร่พระกิตติคุณเทียมเท็จที่เรียกว่าพระกิตติคุณสมบูรณ์ เหมือนเช่น ถ้าเรียกพระกิตติคุณนั้นสมบูรณ์นั้นเขาเหมือนว่าพระกิตติคุณคริสต์ยังไม่สมบูรณ์ เหมือนว่าเขาจะเชื่อว่าพระกิตติคุณของพระคริสต์ที่เป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าถึงความรอดสำหรับทุกคนที่เชื่อยังไม่สมบูรณ์ และเขาจะเพิ่มว่า พระคริสต์ไม่ได้ตายบนไม้กางเขนเพื่อความผิดบาปเท่านั้น แต่พระคริสต์ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อ รักษาโรค และเขาจะเชื่อว่าถ้าใครไม่เชื่อในพระกิตติคุณนั้นที่เขาจะเรียกตัวเรียกว่าพระกิตติคุณสมบูรณ์จะได้รับการรักษาโรค และเขาจะไม่ออกไปเผยแพร่ถึงพระกิตติคุณแห่งความรอดคือพระกิตติคุณของพระคริสต์แต่เขาจะเผยแพร่ถึงพระกิตติคุณการรักษาโรคที่จะเรียกว่าพระกิตติคุณสมบูรณ์และเขาจะไปที่ไหนจะเผยแพร่ถึงแต่รักษาโรคเท่านั้นเขาจะไม่พูดถึงความบาปเขาจะไม่เผยแพร่ถึงเรื่องความบาปเขาจะไม่เผยแพร่ถึงเรื่องการกลับใจเสียใหม่ เขาจะเผยแพร่ถึงใครอยากได้กลับการรักษาโรค ใครอยากจะเห็นหมายสำคัญใครอยากจะเห็นใครรักษาโรคหายมาเถิดมาเชื่อในพระกิตติคุณนั้น ทำให้คนเป็นอันมาก ยังไม่ได้รับความรอด เมื่อหลายปีก่อนผมรับเชิญไปเผยแพร่ในคริสตจักรที่หนึ่ง เป็นช่วงคริสต์มาสเขาจะตั้งเวทีเราจะให้ผมเผยแพร่บนเวทีในช่วงคริสต์มาสแล้วในคริสตจักรนั้นเขาจะเปิดให้คนภายนอกที่ยังไม่ได้เป็น Christian เข้ามากันเยอะและเขาจะแจกของขวัญเขาจะมีอาหารและเขาจะมีความสนุกสนาน แต่เมื่อเชิญผมมาเทศนาผมจะเผยแพร่ถึงพระกิตติคุณของพระคริสต์เท่านั้น ผมก็ขึ้นบนเวทีผมเผยแพร่ถึงความบาป แล้วเผยแพร่ถึงความรอด แล้วเผยแพร่ถึงว่ามนุษย์เราอาศัยในร่างกายเท่านั้นแต่เมื่อเราตายไปแล้วจิตเกิดตัวเราเป็นจริงจะต้องออกจากร่างกายและจะถูกการพิพากษาแล้วในพระคัมภีร์เราได้เห็นชัดเจนว่าเด็ก ที่ไม่รู้ตัวเลย เมื่อตายไปแล้วขึ้นสวรรค์ทุกคนเลยเพราะว่าไม่ได้ตัดสินใจทำบาป ตายไปแล้วตายในความบริสุทธิ์ที่เด็กยังไม่รู้ความตัดสินใจและจะขึ้นสวรรค์ในพันธสัญญาเดิมเราได้เห็นว่าลูกชายของกษัตริย์ดาวิดตายกษัตริย์ดาวิดอดอาหารก่อนที่ลูกชายจะตายอดอาหาร7 วันเลยเพื่อพระเจ้าจะทรงรักษาเพื่อจะไม่ตาย แต่ยังตายเลย เมื่อตายไปแล้วกษัตริย์ดาวิดหยุดการอดอาหารกินข้าวเหมือนเดิม ผู้รับใช้ของกษัตริย์ดาวิดถามว่าทำให้ตอนที่เด็กมีชีวิตอยู่ทรมานตัวอดอาหารอธิษฐานขนาดนั้นแต่เมื่อตายไปแล้วอยู่แบบเฉยๆ ดาวิดก็กล่าวว่า ลูกชายจะกลับมาหากษัตริย์ดาวิดไม่ได้ แต่กษัตริย์ดาวิดมีวันหนึ่งจะไปหาเขาในสวรรค์เห็นไหมเด็กได้ขึ้นสวรรค์ แล้วดาวิดไม่ใช่เป็นคนที่บริสุทธิ์ตลอดเลยเคยทำบาปแต่กษัตริย์ดาวิดจะขึ้นสวรรค์เหมือนกันเพราะว่ามาเชื่อในพันธสัญญาเดิมที่จะอ้างถึงองค์พระคริสต์เจ้าที่จะเสด็จมาและเชื่ออย่างนั้นได้รับความรอดเมื่อเราทั้งหลายเชื่อในองค์พระคริสต์เจ้าได้รับความรอดเหมือนกันขอบคุณพระเจ้า เมื่อผมเผยแพร่เทศนาเรื่องเหล่านั้น ในคริสตจักรนั้นไม่พอใจ เขาอยากให้ผมเทศนาเรื่องความชื่นชมไม่ดีเรื่องความสนุกเรื่องการคริสต์มาสเมื่อมาเทศนาเรื่องความรอดเกี่ยวกับความบาปสวรรค์กับโลกพระคริสต์ของพระคริสต์เจ้าหลายคนไม่พอใจเมื่อผมลงเวทีแล้วมีคนหนึ่งถามผมว่า ไปหาเขาได้ไหม ผมก็ไปด้วยกัน เขาจะไปที่รถ เพราะว่าคริสตจักรนั้นไม่มีที่จอดรถ เราต้องเดินไกลหน่อย เพราะว่าเขาต้องจอดรถไกลจากคริสตจักรหน่อย เมื่อเราเดินด้วยกันสองคนมาถึงรถของเขาเขาเปิดประตูรถเอาปืนให้ผมเลย เล่าให้ผมฟังว่า แต่ก่อนเขาเคยมีลูกสาว เขาเองเคยเป็นตำรวจ แล้วตอนที่ลูกสาวอายุ2 ขวบ มีพี่เลี้ยงดูแล ไม่ได้ดูแลเต็มที่ตอนที่ลูกสาวอาบน้ำอยู่พี่เลี้ยงก็ยุ่งอะไร ลูกสาวก็ลงน้ำตายในน้ำพี่เลี้ยงส่งไปที่โรงพยาบาลพ่อของเด็กนั้นแม่ของเด็กนั้นมาเจอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่า เด็กตายไปแล้วเขาจะฟื้นกลับมาได้แต่เพราะว่าขาดออกซิเจนนานๆสมองจะไม่ทำงานตลอดเลย ถ้าจะให้ฟื้นกลับมาจะต้องทนตลอดเลยเพราะว่าเด็กสมองจะไม่ทำงานจะต้องอุ้มตลอดเลยจะต้องป้อนอาหารตลอดเลยจะต้องดูแลมันเด็กตลอดเลย พอตอนนั้นผู้ชายคนนั้นยังไม่เป็น Christian เขาให้มาฟื้นเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับความตาย เมื่อฟื้นไปแล้วเด็กคนนั้นก็อย่างนั้นสมองใช้ไม่ได้ ผู้ชายคนนั้นเล่าให้ฟังว่า12 ปีเขาต้องอุ้มตลอดเลย ต้องป้อนอาหารทุกมื้อเลย เป็นเด็กที่สมองใช้ไม่ได้ ภรรยาของเขาทนไม่ได้ทิ้งเลยมีสามีใหม่ โดยเขาอยู่ในความ ลำบากนั้นทำให้เขามาเชื่อในองค์พระคริสต์เจ้า แต่ก่อนเขาเคยเป็นตำรวจ แต่ก่อนเขาไม่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับพระเยซู แต่เมื่อภรรยาทิ้งเขาไปแล้ว เขากับเด็กเท่านั้นเขาไม่รู้จะไปที่ไหนเขาก็ไปที่โบสถ์ แล้วมาเชื่อในองค์พระ Jesus Christ เจ้าอุ้มตลอดเลยป้อนอาหารทุกมื้อเลย แล้ว12 ปีต่อไป ในโบสถ์ที่เขาไปเขาเล่าให้ฟังว่าจะมีคนมาจากอเมริกา เขาจะตั้งเวทีใหญ่จะมีงานรักษาโรค เพราะว่าโบสถ์นั้นเขาเชื่อในพระกิตติคุณสมบูรณ์ แล้วเขาเชื่อว่าถ้าไปที่งานนั้น เด็กจะได้รับการรักษาจะได้หาย พ่อเด็กคนนั้นทน10 กว่าปีกับลูก มีความปรารถนาเพราะภรรยาทิ้งเขาไปแล้วมีสามีใหม่ ใครใช้ลูกสาวกลับมาเหมือนเดิม เขาพาลูกสาวไปที่งานนั้น ที่เชื่อในพระกิตติคุณสมบูรณ์ที่ไม่ได้ประกาศเรื่องความรอดแต่ประกาศเรื่องรักษาโรค ที่มีคนไปกันเยอะไม่ใช่เพื่อจะได้รับความรอด แต่เพื่อจะเห็นหมายสำคัญเพื่อจะเห็นคนรักษาโรค ผู้ใจของเราให้ฟังว่าเขาเอาลูกสาวของเขาไปที่เวทีให้ผู้ใจคนนั้นที่มีเชื่อเสียงให้วางมือ คนนั้น ไม่ยอมเลย ให้เขาไป ไม่ยอมอธิษฐานเผื่อ ไม่ยอมวางมือให้เพราะว่าถ้าไม่หายทุกคนจะได้เห็นว่าผู้ชายคนนั้นเป็นแต่น่าเชื่อใส่คนเป็นแต่นักแสดงเท่านั้นเป็นแต่คนหลอกลวงคนอื่นเท่านั้นเขาไม่กล้าอธิษฐานเพื่อคนพิการขนาดนั้น ทำให้พ่อเด็กคนนั้น เศร้าใจมาก อีกหลายวันต่อไปหลังจากนั้นเขาป้อนอาหารให้ลูกสาว อาหารติดที่คอ ลูกสาวที่เขาอุ้ม10 กว่าปีในมือตลอดเลย ตายในมือของเขาเอาอาหารออกไม่ได้เลย เขาตายที่แขนของพ่อ เขาเล่าให้ฟังเราตายไปแล้วเขาทำพิธีงานศพ เขาจะไปหาภรรยาเก่าเอาปืนไปยิงให้ตาย เขาจะยิงสามีใหม่ยิงให้ตาย และเขาจะยิงฆ่าตัวตายหลังจากนั้นแต่เขาได้ยินในบทนั้นว่าอีกโบสถ์หนึ่งทุกคนในโบสถ์นี้จะไปอีกโบสถ์หนึ่งเพื่อจะฟังชีวิตประสบการณ์ชีวิตของอดีตนักมวยที่มาเป็น Christian เขาก็สนใจ เขาอยากจะฟังด้วยว่ามีนักมวยมาเป็น Christian เหรอแล้วมีนักมวยมาเผยแพร่เรื่องพระเยซูด้วยเหรอเขาตัดสินใจว่าในคืนนั้นเขาจะมาฟังผมแล้วหลังจากนั้นเขาจะออกไปฆ่าภรรยาเก่าและฆ่าสามีใหม่และจะยิงฆ่าตัวตาย แต่ในวันนั้นเขาได้ยินจากพระคัมภีร์ เพราะเราไม่ได้ประกาศพระกิตติคุณสมบูรณ์เราประกาศพระกิตติคุณแห่งพระคริสต์เจ้า ที่เราไม่มีความละอายในพระกิตติคุณของพระคริสต์เจ้าเพราะว่าพระกิตติคุณนั้นทรงเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าถึงความรอดสำหรับทุกคนที่เชื่อคนยิวก่อนและคนต่างชาติด้วยเพราะเราประกาศเผยแพร่ถึงพระกิตติคุณแห่งพระคริสต์เจ้าและเราประกาศเผยแพร่ถึงสวรรค์กับนรกกับจิตของมนุษย์และเราเผยแพร่ว่าเด็กที่ยังไม่รู้ตัวยังตัดสินใจไม่เป็นขึ้นสวรรค์ทุกคน เขาอยากจะเจอลูกสาว ในสวรรค์ ตอนนี้ผมเผยแพร่เรื่องพระกิตติคุณพระคริสต์ เขาเล่าให้ฟังเขาร้องไห้ ลูกสาวอยู่ในสวรรค์ ปกติในสวรรค์รอเขาในสวรรค์ถ้าเขาไปยิงภรรยาเก่าถ้าเขาไปยิงสามีใหม่ถ้าไปยิงฆ่าตัวตายจะไม่เจอลูกสาวอีกเพราะจะต้องตกนรก เขาก็ตัดสินใจว่า จะไม่ฆ่าภรรยาเก่า จะให้อภัยกัน และจะรับใช้พระเจ้าต่อไป เพราะมีความปรารถนาอยากจะเจอลูกสาวในสวรรค์ และเขาจะเบื่อนให้ผมเลยผมไม่เอา ผมบอกเขาว่าให้เธอเองเพื่อจะไม่ลืมว่า ถ้าอยู่ในความบาปจะเป็นคนบาปขนาดไหน ให้อย่าลืมว่าถ้าจะไม่อยู่ในพระคริสต์จะเกิดอะไรขึ้น เราสองคนมากอดกันผู้ชายเขาเคยเป็นอดีตตำรวจผมก็เป็นอดีตนักมวยผู้ชายตัวจริงสองคนลูกผู้ชายตัวจริงกอดกันร้องไห้กัน เพื่อคิดถึงสวรรค์ ในสวรรค์นั้น มีแต่คนรอเราอยู่ที่นั่น มีหลายคนที่เรารู้จักกันในครอบครัวที่ตายไปแล้วที่เชื่อในพระเยซูรอเราในสวรรค์ มีหลายคนที่อธิษฐานเพื่อทุกคนมีคนอธิษฐานเพื่อแน่นอน รอเราในสวรรค์ ในสวรรค์นั้น เราจะปกติทุกคน และอยู่ในสวรรค์นั้นตลอดเป็นนิจขอบคุณพระเจ้าและจะขึ้นสวรรค์นั้นอย่างไร เชื่อเท่านั้น เชื่อในพระกิตติคุณของพระคริสต์เจ้า พระคริสต์ทรงไว้พระชน ตายเพื่อความผิดบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ พระองค์ถูกฝังไว้วันที่สามพระคริสต์ทรงเป็นขึ้นใหม่ๆจากความตายตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ และทุกคน ไม่ว่ามาจากประเทศไหน ทุกคนแม้ว่าพูดภาษาอะไรทุกคนแม้ว่าผิวสีอะไรแม้ว่าจบโรงเรียนไม่จบโรงเรียนไม่ว่าเป็นใครทุกคน ที่เชื่อในพระกิตติคุณของพระคริสต์นั้น จะ รอด เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานพระบุตรของพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะกล่าวโทษโลกนี้แต่เพื่อจะทรงช่วยโลกนี้รอด ทุกคนที่เชื่อในองค์พระคริสต์เจ้านั้นจะได้รับความรอด และสิ่งเหล่านี้ถูกบันทึกไว้เพื่อทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์เจ้าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและด้วยความเชื่อนั้นทั้งหลายจะได้มีชีวิต ด้วยพระนามของพระองค์เพราะในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย แล้วไม่มีนามอื่นอยู่ทั่วใต้ฟ้าสวรรค์นี้ ที่จะช่วยมนุษย์รอด นอกจากพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้ทั้งหลายมาเชื่อในพระกิตติคุณของพระคริสต์เจ้า เพื่อเราจะได้พบกันในสวรรค์นิรันดร์ เพื่อทั้งหลายจะไม่ต้องตกนรกเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก พระเจ้าทรงรักท่าน และพระเจ้าทรงมีความปรารถนาเพื่อทุกท่านจะได้รับความรอด พระเยซูทรงเป็นทางนั้นทรงเป็นทางแห่งความรอดขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอพระเจ้าทรงอวยพระพร